สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพบกับอ้วนช่างเถอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์จริงในวัยเด็ก ตอนที่ไปเจอผีที่หน้าวัด เหตุการณ์ครั้งนั้น มันน่ากลัวมาก มันทำให้ผมถึงกับจับไข้หัวโกนเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปฟังคลิปเต็มๆ อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ตัวหนังสือแดงๆ กดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์จริงในวัยเด็ก ตอนที่ไปเจอผีที่หน้าวัด เหตุการณ์ครั้งนั้นมันน่ากลัวมาก มันทำให้ผมถึงกับจับไข้หัวโกนเลยทีเดียว ตอนนั้นผมยังเล็กอยู่ที่บ้านของผม ยังไม่มีความเจริญ ไฟฟ้าประปาก็ไม่มี ชาวบ้านละแวกนั้น ก็จะมีอาชีพทำไร่ทำนาเป็นส่วนใหญ่ ลุงสิทธิ์แกเป็นคนบ้านเดียวกันกับผม แกเป็นคนพิการ แขนขาของแกนะไม่แข็งแรง เวลาแกเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ก็จะไม่สะดวก เพราะขาของแกเนี่ยจะลีบเรียวข้างหนึ่งสั้น เวลาแกเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ก็จะเหมือนลักษณะของการเดินสูงต่ำสูงต่ำ การเดินของแกก็จะเหมือนกับขโยมขโยมนั่นเอง คือลักษณะของแกเดินเนี่ยก็คือขาของแกสั้นข้างหนึ่งใช่ไหมยาวข้างหนึ่ง เวลาแกเดินขาที่แกสั้นปุ๊บตัวของแกก็จะต่ำลง เวลาแกขาข้างที่ปกติของแกเดินก้าวเหยียบพื้นก็จะสูงขึ้น ลักษณะอย่างเนี้ยเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของแกที่สูงต่ำสูงต่ำเป็นลักษณะอย่างเนี้ย คือลักษณะการเดินของแกอยู่นั่นเอง ลุงสิทธิ์เนี่ยอาชีพของแกก็คือหาปลาเพราะสภาพร่างกายของแกไม่แข็งแรง แกก็ทำไร่ทำนาไม่ได้อยู่แล้ว แกก็ยึดถืออาชีพหาปลาเป็นอาชีพหลักของแก ทุกครั้งที่แกไปหาปลา แกก็จะเดินผ่านหน้าวัด เพราะว่าเส้นทางที่แกเดินผ่านไปหน้าวัดก็คือหนองน้ำที่แกไปหาปลาเนี่ยก็จะต้องเดินผ่านหน้าวัดอย่างเนี้ยทุกวันเป็นเส้นทางที่แกใช้เป็นชีวิตประจำวันของแกอยู่แล้วนะครับ ตอนนั้นทุ่มหรือ2 ทุ่มเห็นจะได้ แม่ของผมเนี่ยก็ให้ผมกับพี่สาวเนี่ยเอาโอวัลตินไปส่งให้กับหลวงลุงที่วัด ก็คือสมัยก่อนเนี่ย พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยก็จะนิยมที่จะฉันเป็นโอวัลติน พวกกาแฟพวกอะไรพวกเนี้ย สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีความนิยมกันเพราะฉะนั้น ก็พระสงฆ์องค์เจ้าก็จะนิยมที่จะฉันเป็นพวก โอวัลติน นะครับ วันนั้นผมกับพี่สาว ก็ เอาโอวัลตินเนี่ยไปส่งให้กับหลวงลุงที่วัด เส้นทางที่ผมจะไปที่วัดก็ไกลพอสมควรเพราะว่า บ้านผมอยู่หัวบ้านแล้วบ้าน ทางวัดเนี่ยก็อยู่ท้ายหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมกับพี่สาวเนี่ยจะ ไปส่ง โอวัลตินให้กับหลวงลุงเนี่ยก็จะต้องเดินผ่านเข้าไปในหมู่บ้านก็เพื่อจะไปให้ถึงที่วัดนั่นเอง ตอนนั้นผมก็พี่สาวก็ พากันเดิน พี่สาวผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ การเดินทางของเราสมัยก่อนนี่ก็ใช้เป็นตะเกียง ใส่เข้าไปในจรอนน้ำมัน แล้วก็ถือเป็นทางส่องสว่างนะฮะ เดินกันไปสองคนพี่น้อง ก็คือกลางคืนที่บ้านนอกเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมืดใช่ไหมครับ ไอแสงไฟที่อยู่ในโป๊ะตะเกียงเนี่ยมันก็จะส่องออกไปเป็นทางเหมือนกับไฟฉายนะฮะ ไอตรงไหนที่ โป๊ะตะเกียงไม่ได้ส่องไปมันก็จะมืดนะฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเดินทางตรงกันไปสองคนพี่น้อง ผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมาก กลัวจนถึงขนาดกับ ไม่อยากจะไปไหนคนเดียวเลยทีเดียว นะแต่ว่าจำเป็นต้องไป เพราะว่าแม่ ให้ไปนั่นเอง แต่ผมก็มีความอุ่นใจหน่อยหนึ่งก็คือพี่สาวผมไปด้วยนะฮะ ในช่วงกลางคืนเนี่ย มันจะเงียบสนิทมากเลย แล้วก็ เส้นทางที่เราเดินกันไปเนี่ย มืด กลางคืนเนี่ย จะเงียบแล้วก็จะมีเสียงพวกจิ้งหรีดพวกจักจั่นพวกเลไลพวกร้องแล้วก็มีเสียงนกฮูก แล้วก็เสียง พวกค้างคาวพวกสัตว์หากินกลางคืนเนี่ยมันก็จะบินบุ๊บบุ๊บบุ๊บไปอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ขณะนั้นที่ผมเดินไปกับพี่สาว ตอนนั้นเอง มันก็จะมี นกกลางคืน นก ฮูก บินบุ๊บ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 เข้ามาใกล้พวกผมมากเลยผมก็โดดขึ้นไปกอดพี่สาว ขณะนั้นทั้งผมและพี่สาว ก็ได้เดินมาถึงหน้าวัดพอดีแล้วทันใดนั้นพี่สาวของผมก็ได้หยุดเดิน ผมก็เลยถามพี่สาวผมว่า เอ้า แล้วหยุดเดินทำไม แล้วผมก็แหงนหน้าขึ้นไปมอง หน้าพี่สาวของผม ไม่มีคำตอบกลับลงมา แต่ผมเห็นหน้าพี่สาวผมจ้องไปข้างหน้า อย่างไม่กระพริบตา แล้ว ร่างกายของพี่สาวของผมแข็งทื่อ เหมือนกับท่อนไม้ อะไรอย่างนั้นเลย ผมก็เลยมองตรงไปข้างหน้าตามสายตาของพี่สาวของผมที่มองไป ทันใดนั้นเอง สายตาของผม ก็มองไปยังข้างหน้า เห็นมี วัตถุเคลื่อนไหว กำลังเดินก้าวหาผมอย่างช้าๆ ตอนนั้นในใจของผม มันปีศาจดีๆนั่นเอง ผมเผ่าลุงลัง เดินกางแขน เข้ามาหาพวกผมอย่างช้าๆ ตอนนั้น ผมตกใจมาก กระโดดขึ้นกอดขาของพี่สาวผมอย่างแรง แล้วผมก็ถามพี่ผมว่า มันโตอีหยังอ้าย พี่สาวผมไม่มีคำตอบ และต่อมา ก็มีน้ำ ไหลเยิ้ม ลงมาตามขาของพี่สาวของผม ผมก็เลยบอกพี่ว่า พี่ ขาของอ้ายคือมีน้ำ ได้ผล ครั้งนี้มีคำตอบ พี่สาวผมบอกว่าเงียวกูเอง แล้ว ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียง ร้องออกมาจาก วัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวมาข้างหน้าของเรา สิ่งที่เขาพูดบอกว่า สิพากันไปไส เดี๋ยวฟังต่อคลิปที่2นะครับ คลิปนี้ขอยุติแค่นี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ